ตำกระเทียม กับกะปินะคะ แล้วเอาพริกลงบุบๆ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมะนาวหรือน้ำส้มจี๊ดราด ราดแล้วก็คลุกทิ้งไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ ใส่น้ำปลา คลุกทิ้งไว้ก่อน เอ่อ ไอ้บีบส้มจี๊ดเสร็จ แล้วก็ ตักคลุกๆตักใส่ถ้วยทิ้งไว้นะคะ เอาน้ำตาลใส่ครก แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียกใส่ น้ำมะขามเปียกใส่ ใส่น้ำปลา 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 แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ อย่าใส่เยอะ เอาลูกครกกิ้งกิ้งให้น้ำตาลละลายนะคะ เอาพอละพอละ เอาลูกครกออก เอาลูกครกออก เอาน้ำต้มกุ้งเนี่ยใส่ไปนะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะน้อย อันนี้เราตำน้ำจิ้มผสมไว้นะคะ แล้วก็เอาสละใส่ลงไปหน่อย แล้วชิมรสให้ได้เข้มข้นนิดนึง เพราะเดี๋ยวใส่ผักแล้วจะจาง แล้วเรามีมีกุ้งลวกอยู่สองตัว เราก็แช่ไว้ในน้ำจิ้มนะคะ มันจะได้เข้าเนื้อ กุ้งนี้ก็หมักแป้ง มันซีอิ๊วขาว ค่ะ แล้วก็ไปต้มพอสุกค่ะ ตอนนี้เราก็จะมี วันนี้เรามีกระเจี๊ยบขาวด้วย กระเจี๊ยบขาวเนี่ยต้มแล้วมันจะเป็นเมือก เราก็มาหั่นใส่นะคะ แล้วมันจะนั่นหนาหน่อย เราเอาใส่ครั้งแรกนะคะ เนี่ยก็มีองุ่นดำ มีสตรอเบอรี่ ผลไม้อะไรก็ได้ค่ะ สลัด แครอทให้สีสวย แล้วผักชีใบเลื่อย แล้วก็เม็ดทับทิม เลื่อนน้ำจิ้มไปตักใส่ ตอนนี้ก็ กระเจี๊ยบมันแข็งนะคะ เอากระเจี๊ยบใส่ก่อน แล้วก็ตักน้ำจิ้ม พอพอพอ อืม แล้วก็ใส่แครอทค่ะ ใส่แครอท ใส่ละกำไปนิดนึง ใส่สตรอเบอรี่ องุ่นแม่มด เม็ดทับทิมค่ะ ใส่เม็ดทับทิม ผักชีใบเลื่อย แล้วก็คลุก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำส้มตำผลไม้ เราจะใช้ผลไม้อะไรก็ได้เท่าที่มีอยู่นะคะ เราก็เล่นสีสัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงโรยหน่อยนึง เพื่อความมันนะคะ คุณค่า <coughs> เรา เราก็ใส่ถั่วลิสงงา เอ่อ โรยไป คั่วแล้วนะคะ แล้วก็มีงา ก็เติมงาไปหน่อย เพิ่มธาตุเหล็กค่ะ เห็นไหมคะ เราอย่าโรยทั่วๆไป เพิ่ม เพิ่มความเก๋ไก๋ธาตุเหล็กนะคะ อันนี้งาคั่วนะคะ เห็นไหมคะ คุณประโยชน์มากมายเลยนะคะ เอ่อ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ <coughs> เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณ เสร็จแล้วเราก็เอากุ้งต้มที่แช่ แช่ไอ้น้ำหมักไว้นะคะ น้ำเครื่อง เครื่องตำผล ส้มตำผลไม้เนี่ยค่ะ เอามาใส่นะคะ เราแช่น้ำ ส้มตำไว้เพื่อให้มันเข้าเนื้อกุ้งนะคะ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ พอดีมีกุ้งอยู่ก็เลยใส่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มีคุณค่ามาก มีธาตุเหล็ก มีวิตามิน เอ่อ มีเกลือแร่ และมีกระเจี๊ยบเห็นไหมคะ เราใช้กระเจี๊ยบเขียว ถ้าเผื่อไปต้มมันเป็นเมือก เราก็เลยมาใส่ค่ะ ผักผลไม้อะไรก็ได้นะคะ เราก็ใส่ไป มีแครอทมีอะไร เห็นไหมคะ วันนี้เรามีข้าวซอยนะคะ ลูกเขาซื้อข้าวซอยมาให้ ข้าวซอยกินแล้วมันจะเลี่ยนนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็พอดีอะค่ะ กินกับส้มตำผลไม้ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ น่าทานสุดๆ เมื่อกี้ จบขนลุกขนพองไปหมดเลย อุ้ยนี่อลุกอีกแล้ว แสดงว่าสิ่งศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยรับรู้รับอันนี้เราเตรียมเครื่องตำ
ถวายเพล
ส้มตำ เอ่อ ผลไม้นะคะ ผลไม้กับผัก เอ่อ ให้เขาไปถวายพระที่วัดถวายเพลค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็เตรียม
โมทนาด้วยกันนะคะ
เตรียมด้วยกัน
โมทนาด้วยกันค่ะ
นะคะ เนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มไปด้วย ผักกาดหอมให้เขาไปล้างที่นู่นนะคะ เดี๋ยวมันจะช้ำ วันนี้จะไปถวายเพลนะคะ ทุกคนโมทนาด้วยกันนะคะ
สาธุ
สาธุ